คือวันนี้เราจะมาเล่น สี่ วี สี่ กันนะครับทุกคน แต่ว่าเราจะ
โอ
สี่วี
้
สี่ ในแบบนี้
คอมก็กากเกิน
เอ้ยทำไมแหลกจังวะเนี่ย
โอ้เอาเงินไปซื้อคอม
โอ้แหลก <laughs> เฮ้ยแหลกจังวะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เดิมพัน
อ่ะ อ่ะฮะ
ห้าหมื่นไปเลย ผมกับฟุกจะเดิมพันกันคนละห้าหมื่นโอนจริง
อ่ะ
โอเคครับทุกคนนะฮะ ตอนนี้เสื้อผมก็พร้อมจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนี่เลย
ใช่ครับอืม
เพิ่งมานะครับ เสื้อจารทีมนะทุกคนนะครับข้างหลังเป็นอย่างนี้นะฮะ อ่าโชว์ดิ
แน่
เออโหสีแม่งเด่นจริงนะคือแบบเวลาใส่ออกข้างนอกสียังเด่นแบบชวนน่ามองมาก
อืม แล้วผ้าแบบนุ่มด้วยผ้านุ่ม
ใช่คือผ้าใส่สบายนะทุกคนนะใส่นอนใส่เล่น เป็นผ้าที่ใส่สบายมากนะทุกคนนะ
ใช่
ก็ตัวนี้มีแค่ สองร้อยห้าสิบ ตัวเท่านั้นนะครับ รวมทุกไซส์นะทุกคน ใครสนใจสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะทุกคนนะครับ เพจจารทีมแอนด์อุมอิบช็อปนะทุกคน ตัวละสี่ร้อยเก้าสิบ
ราคาเท่าไหร่ครับ
บาท
เฮ้ย
เออ
ถูกมาก
ถูก
รวมส่งใช่ไหม
แล้วรวมส่งบวกห้าสิบ
อ๋ออ๋อ
ค่าส่งบวกห้าสิบอ่าก็ใครสนใจนะทุกคนนะครับ มีจำนวนจำกัดนะทุกคนไปสั่งซื้อก็ได้นะครับ เปิดขายแล้ว อ่า ถ้าหมด หมดแล้วหมดเลยนะ
ใช่หมดแล้วหมดเลยนะ
เออ ก็เฮ้ยดีนะคุณภาพดีเยี่ยม
ผมผมว่าใกล้หมดแล้วแหละเนี่ยปล่อยคลิปนี้ไปใกล้หมดแล้วแหละ
ใช่ใช่ เพราะว่าตอนนี้เปิดจองเรียบร้อยนะทุกคนนะ ไปสั่งซื้อได้เลยนะทุกคน โอเค แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ โอเคครับทุกคนนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะทุกคนนะครับ มาอัปเดตร้านค้าของ Free Fire กันสักนิดนึงนะฮะ ก็ตอนนี้นะทุกคนนะครับ นี่เลยนะครับ Legendary Cobra นะทุกคนกลับมาให้ทุกคนสุ่มเป็นเจ้าของอีกครั้งนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุด Cobra ที่เคยจำหน่ายนะทุกคนนะครับ นั่นก็คือเซตงูนะทุกคน เนี่ยเห็นปะคือมันจะมีงูเลื้อยออกมานะครับ แล้วก็พุ่งใส่เสื้อนะครับ เสื้อตัวนี้ก็เป็นระดับสีแดงเลยนะทุกคนนะครับ นี่เลยเป็นระดับแบบระดับสูงสุดของเกมนี้เลยนะครับ ก็ใครสนใจนะทุกคนนะครับ ก็สุ่มโทเค็นแล้วก็นำไปแลกได้เลยนะทุกคนนะครับ เวลากดสุ่มเนี่ยจะมีโอกาสได้โทเค็นนะครับ เก็บให้ได้ห้าโทเค็นนะทุกคนนะครับ แล้วก็สามารถแลกได้ของทุกชิ้นเลยนะครับ กิจกรรมนี้นะทุกคนนะครับ มีเวลาตั้งแต่วันที่สองตุลานะครับทุกคนถึงวันที่แปดตุลาคมนะครับนะรีบๆเลยนะครับเหลือเวลาแค่สามวันเท่านั้นนะทุกคน แล้วก็กิจกรรมอันต่อไปนะครับ เป็นกิจกรรม top up ตุลารับชุดสุดคุ้มนะครับ อันนี้จะเป็นชุดที่ผมเคยทำคลิปบอกว่ามันจะเข้าเร็วๆนี้นะทุกคนนะครับ ก็ตอนนี้มาในกิจกรรมแบบว่าเติมเพชรครบรับไปฟรีๆเลยนะครับ เติมเพชรสองร้อยเก้าสิบเก้านะทุกคนจะได้ทั้งเสื้อและก็กางเกงนะครับ ถ้าเติมแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็จะได้กางเกงอย่างเดียวนะฮะ กิจกรรมนี้นะทุกคนหมดวันที่ห้านี้แล้วนะทุกคนคือวันนี้วันสุดท้ายนะครับ รีบๆกันเลยนะฮะ อ่า ก็เสื้อมันจะเป็นประมาณนี้นะทุกคนเห็นปะใครสนใจแบบว่าอยากซื้อเก็บหรือว่าสะสมอะไรแบบนี้นะทุกคนนะครับ ก็อย่าลืมนะทุกคนอย่าลืมเติมนะฮะ โอเคครับทุกคนนะครับ กิจกรรมก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับทุกคน ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมจารทีมนะทุกคน แล้วก็วันนี้เรามาอยู่กับ
กับผม จานฟุก
จานฟุก เฮ้ย
อะไร
ไอ้เหี้ยพี่เนม
โอ้เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่
ปิดไปนะปิดไปนะ
เออ
อันนี้ก็คือแบบพี่เนมนะครับไอ้เหี้ยตอนแรกคิดว่าฟุก
ไม่ใช่
เฮ้ย ชิบหายแล้ว
อย่าลงนะอย่าลงนะ
ไอ้เหี้ยตายแล้วชิบหายแล้วเอ้ยเดี๋ยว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 ซ่อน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 ไว้ ดีดีดีเออข้างหน้าข้างหน้าไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็นนะก็โอเคทุกคนนะครับเฮ้ยเฮ้ย
อืม
ผมว่าเอาดีๆ
เออเออดีดีดีหยอกหยอกนะทุกคนนะครับอินเทอร์เน็ตนะครับทุกคนนะครับก็วันนี้นะทุกคนนะครับคือเราจะมาเล่น
<laughs> หยอกหยอกหยอก ครับผม โอ้ผมไม่อยู่กับพี่อีกแล้วผมไม่อยากเล่นกับพี่เลยอ่ะพี่มันไก่เกินอ่ะ
กูไม่อยากเล่นกับมึงเหมือนกัน
ผมไม่อยากเล่นกับพี่อยู่กับพี่บันไล
แต่วันนี้คือช่วงนี้พี่เฮเองรวยเองมีธุรกิจแบบหลักแสนอยู่คือแบบพี่ก็เลยจะมาท้าเองแบบ
โอ้โอ้เกินเกิน อ่า
เดิมพันเล่นๆตาละสองสามหมื่น
อ่า สองสามหมื่น
เอออันนี้คือให้จริงนะ
เอาจริงอ่ะ
จริง
อยากหมดตัวฮะ
ก็คือพี่อ่ะได้ทำการสร้าง map มา map หนึ่ง
อ่า
เขาเรียกว่า map คาร์แลนด์
อันนี้ Free Fire Max ใช่ไหม
ฟรีไฟแม็ก
อ่า
อ่าคือมันมีระบบนี้เข้ามาก็คือพี่นี่พี่สร้างไอ้นี่มาอ่ะ
ครับผม ได้อย่างพี่อะนะสร้าง
แล้ว เดี๋ยวมึงดู map กู map กูอย่างมันแต่ว่าเล่นยังไงดีวะ
ใช่เหรอ
<laughs> อ่าแก้ไขมาดิอ่าเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูก่อนว่า
อ่าอ่า
map มันเป็นยังไง
ครับพี่
ก็คือวันนี้เราจะมาเล่น สี่ วี สี่ กันนะครับทุกคนแต่ว่าเราจะ สี่ วี สี่ ในแบบนี้
คอมก็กากเก
เอ้ยิทำไมแหลกจังวะอ่ะ
น โอ้เอาเงินไปซื้อคอม
โอ้แหลก <laughs> เฮ้ยแหลกจังวะเออเอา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 นี่ก่อนเอาแบบฝีมือดีกว่านี่นี่เออ
อ่าอ่าอ่าฝีมือฝีมืออ่า
ไม่ชิงแล้ว
เอ้ย
เนี่ยดู
อันนี้คือพี่สร้างเองเหรอ
พวกกูสร้างไง
หน้าอย่างพี่อะนะ
ก็ได้จากมึงแล้วจะทำไมอ่ะ
โอ้ ก็ได้อย่างพี่สร้าง
นี่
โอ
อันนี้คือเขาวงกตที่พี่เตรียมมาคือเอง
้ อ่าพี่ไปก๊อปมาหรือเปล่าเนี่ย
กูไม่ได้ก๊อป
อ่าอ่าอ่า
มึงเกิดฝั่งนี้กูเกิดอีกฝั่งหนึ่ง
อ่า อ่าอ่าอ่าแล้วไงต่อ
ใครชนะเอาอย่างนี้ดีกว่าเดิมพัน
อ่า อ่าฮะ
ห้าหมื่นไปเลย
ห้าหมื่น พี่กะเอารวยอ่ะพี่กะเอารวยอ่ะ
ก็กูอยากได้ตังค์มึงหมั่นไส้มึงอะ
อ๋อผมก็อยากได้ตังค์พี่อ่ะถ้าพี่พี่ระวังพี่เสียตังค์นะมีเป็นล้านอ่ะ
โอ้ ห้าหมื่นนะครับทุกคนคือเกมนี้นะครับผมกับฟุกจะเดิมพันกันคนละห้าหมื่นโอนจริง
อ่ะจัดไป
เออ
ห้ามเหลี่ยมพี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็แอบดูจอผมเนี่ยคอมผมอยู่ตรงเนี้ย
ไม่เหลี่ยม ก็เราดูกันว่า เอางี้แอบได้
อ่าแอบได้
แอบแอบได้แต่ระวังวงบีบ
โอเคโอเคเอาง่ายเล่นซ่อนหา
เพราะว่ามันมีมันมีเวลาจำกัดใช่คือวงจะบีบ
อ๋อ โอเค
อ่าโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า
แล้วปืนอ่ะปืนอ่ะปืนมีกลอย่างเดียวป่ะ
อดีเซิร์ต
ดีเซอร์ด้วย
อืม
อ่าได้
เอาแบบมึงเดินมากูเห็นหน้ามึงกูโป้งนั้นเดียวตายเลย
<laughs> เองหรือเปล่า
<laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าระหว่างผมกับไอ้ไอ้ไก่นี่นะครับใครจะชนะนะทุกคน
โอ้โหดูดิพูดเดี๋ยวโอ้โหเกินทุกคนดูดิ
คือผมอยากได้ตังค์กินหนมเพราะช่วงนี้แบบอยากซื้อไอโฟนให้แฟนอะไรเงี้ยก็แบบหาตังค์ pre-order อะไรหน่อยนะครับทุกคนนะฝากเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามพวกเราสองคนด้วยนะทุกคนช่องอินเทอร์เน็ต
ใช่ไหม ครับผม
Channel นะครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยเดี๋ยวพี่สร้างให้
จัดไป
A few moments later.
มึงพร้อมไหมฟุก
ผมอะอยากกินเงินห้าหมื่นพี่
โอ้โหอยากกินเงินก็มาว่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้ฟุกจะตายหรือเปล่านะครับทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มนะครับอาจจะได้ยินเสียงสะท้อนนะเพราะว่า แบบตอนนี้จนนะครับต้องอยู่ด้วยกันครับทุกคน คนเลยนะ
จัดไปอุ้ยทำไมมันเร็วจังอะเฮ้ยโหเหลี่ยมแล้วเนี่ยเหลี่ยมแล้วเนี่ย
เอ้ยแหลกมาวะ
โอ้ยโอ้ยแหลกมากเลยพี่โอ้โหโคตรแหลกอะ
เอ้ยหายแล้วหายแล้วคอมมึงกากเปล่า
เอาผมแหลก โอ้ขอโอ้ยขอดูไม่ดูสภาพความตัวเอง
อ๋อไม่ได้ครับ
เอ้ยอะไรครับเนี่ย
เอ้ ยไอ้เหี้ย ว่ามันแหลกที่แมปแล้วนะ <laughs> แมป
ทำอะไรครับทำอะไรครับเนี่ยอยู่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรแบบแบบ
อยู่อะไรตรงนั้นอยู่อะไรตรงนั้น
เอ้ยอยู่ตรงนั้นไหนอ่ะ
เอ้ยเห็นนะเห็นนะ
ไอ้ฟุกไม่แอบไอ้สัส
เฮ้ยได้ยินเสียงแล้วเฮ้ยเอา
มึงจะได้ยินได้ยังไง
เฮ้ยไอ้เหี้ยชิบหายไอ้เหี้ยโอ้มันเป็นเขาวงกตเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียกโอ้ตายตายเหี้ยตาย
เอ้ย เป็นอะไรของมึง
เฮ้ย
อ่ะเอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้ตัวอยากกากเลยตัวอยากกากเลยดูดิ
โอ้ยตัวตัวเองเทพตายอ่ะ ไอ้โอ้ย
ไอ้
ไอ้เหี้ยติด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 โอ้ย
ยังไปไหนโอ้ยยังไปโอ้ยแม่งปัง เจ้ยเอ้ยเกือบแล้วเอาเอาเอา
โอ้ยเขาโอ้ย โอ้ยเขาโอ้ย
เย้โอ้ตัวอยากกากเลยอ่ะ
โอ้ยบูลลี่เกิน
ถามจริงมึงเล่น Free Fire วันแรกหรือเปล่าวะเฮ้ยทำไมชุดไม่มีเลยวะ
แล้วผมจะดีเสิร์ตยัดหน้าพี่อ่ะโอ้โห
อ๋อคุณรอเลย
ผมไม่รู้เท่านั้นแหละว่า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 มันเป็นเขาวงกตไอ้บ้าเดินไปตรงนั้นก็ไม่มี
เอางี้เล่นเกมอะไรเอ้ยเล่นปืนอะไรก็ได้ดีกว่า
เอ้ยดีเซิร์ตเนี่ยแหละดีเซิร์ตเนี่ยจะเหลี่ยมแหมจะเหลี่ยมแหม
อ่า
พอค่าได้เงินเยอะกว่าเหลี่ยมเฉย
เอาเอาก็ได้เอาตามที่น้องต้องการแล้วกัน
เอาก็มาดิครับ
คือไอ้ฟุกอ่ะมันมันชอบปากดีกับผมแล้วครับผมมันไส้มันมานานละ
เอาจริงๆอะใครสร้างแบบนี้วะเนี่ยแม่งโคตรกากเลยโอ้
กูไง
อ้าวเหรออุ้ยจารทีมสร้างเหรอเอ้ยไปแอบไหนอะเราอะ
ชิบหายละวง ไอ้ฟุกเฮ้ย
เฮ้ยได้ยินเสียงแล้ว แอะอ่าเจอแล้ว
เฮ้ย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 ไอ้ฟุก เฮ้ย อะไรแบบแบบอะ เอ้ยเกือบแล้วเชี่ยแม่งแหลก
เอ้ย
เอ้ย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 อ๋อชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ไปแล้ว
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยวงบีบ เฮ้ย เฮ้ยวงบีบ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยไปแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยปัญญาปัญญาเอา
อาจารย์
เชี่ยเอ้ย
เอ้าคนจนแล้วไงหรอก็ฆ่าคนรวยได้ละกัน
ไอ้เชี่ยโดโมบีบตายทุกคนมันเหลี่ยมเหรอเฮ้ย ไอ้เชี่ย
ว้ายว้าย
ไอ้พวกมันเหลี่ยม
โอ้ยอ่อนเกินอ่ะ
ผมเกือบยิงมันตายแล้วครับคือแบบชุดมันไม่มีมันน่าจะนิ่มน่าดูอ่ะ
โอ้ยบูลลี่เกิน
ไม่ได้บุลลี่อะ
ไปเจอละ
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้เออเอออย่าอย่าอย่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ออกมาแบบนี้
ไม่
ออกมาแบบนี้ ได้ยินเสียงนะเฮ้ยแหมยองยองเฉยยองเฉย
เอ้ยมันรู้ได้ไงวะ ไอ้เหี้ยนี่ไม่แอบ เอ้ยเอ้ยเอ้ยวงวง
ไอ้เหี้ยวงโอ้ยวงวง
เอ้ยเอ้ย
วง
ว้าว
ไอ้เหี้ยว
กูว่ากูไม่ได้ตายเพราะยิงคนเลยแหละไอ้เหี้ยกูจะตายเพราะวงบีบตายแหละ
งวง ไอ้วงโอ้โหโอ้โห้
เอ้ยโอ ยเจ็บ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 เอ้ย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 กูตายกูตายอ่ะ
โอ้
ไอ้เหี้ยปลาทูไอ้ปลาทูแม่งเหลี่ยมไอ้เหี้ยเอ้ย
เอา เอา เอาแตกแล้วเหรอ
ไม่ได้นะทุกคนผมจะเสียห้าหมื่นไม่ได้นะ
เอ้ยโอ้อะไรเยอะอ่อนเกินเอ้ยพี่พี่รู้เปล่าว่าผมมาเล่นซ่อนแอบเก่งที่สุดแล้วในหัวฟ้า
มันเกินไปโป๊กไป
เมื่อกี้แอบทำเป็นเอามาที่บ้าน
คือ ผมหน่วงครับทุกคนคือแบบว่าผมแบบ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวถามจริงเจอกันหรือยังไงบอลห่วงอ่ะ
วันนี้แหละกูจะยิงไม่ได้ เฮ้ย
เจอละเอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยตายตายไอ้เหี้ยแม่งหนี
เฮ้ยใครหนีผมหาพี่อยู่เนี่ยหาไม่เจอพี่หนีไปไหน อุ้ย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 
ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ตันอีก ไอ้
อุ้ย
ไม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าวโอ้ยก็
ไอ้ ไอ้
มาดิมาดิเอ้ยยิงอะไรยิงอะไรครับ
ไอ้โอ้โหกับแตก
เอ้ย
โอ้ย ไอ้เหี้ยมันเก็บไปซะ
ไม่
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาไงดีว่าตามตามตาม
วงบีบนะวงบีบนะเฮ้ยวงบีบนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยพวกมันเหลี่ยมไปซะ เอ้ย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 ไปเดินเซฟหมดแล้ว เอ้ยดูเอ้
วงบีบตาย
ย เฮ้ยผมหยิบไอ้บอลไม่ได้อะทุกคนไอ้เหี้ยพวกมันเหลี่ยมไปสัตว์เอ้ย
วิ่งตามมาทำไมครับวิ่งตามมาทำไม
โอ้
เอาห้าหมื่นนะห้าหมื่นนะ
เอาจริงเกมนี้แหละ ดูเลยเมื่อกี้ผมตั้งกดไอ้วอลไม่ได้ทุกคนไอ้ฟุกมันเหลี่ยม
มา ร้องเรียวโถ่ ผมรู้แล้วพี่ทีมจะมาทางไหนผมรู้แล้วทุกคน เอ้ยทำอะไรตรงนั้นน่ะ โอ้แล้วใครเขาทำทางวะเนี่ยโอ้โหละโอ้อ่อนเกินเอ้ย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 วงวงไอ้ยวง
ไอ้เหี้ยโคตรกากเลย
วง ไอ้ยวงบีบไอ้ยโอ้ตายตาย โอ้ ย เอาดิ
โอ้ย
เอาดิ
โอ้ย
มาดิครับ
ไอ้เหี้ย
ก็มาดิครับ
กูโดนโกงไอ้เหี้ย
เอาแตกแล้วเหรอ
เชี่ย อะไรวะเนี่ย
ทำอะไร หัวแตก
โอ้โหกำลังจะดักไก่เลยทุกคน
โอ้โหตัวเองก็เป็นไก่หรือเปล่า
ไอ้เหี้ยแม่งแม่งเหลี่ยมแม่งวิ่งอ้อมไอ้เหี้ย
โอ้ขนาดรู้แล้วนะผมอยู่ไหนอะแหม
ไม่ทุกคน
อะไรครับอะไรครับ
ฟุกเมื่อกี้ฟุก
โอ้โหร้องฟุกนี่โอ้โหก็เกินจานทีมผมจะได้
ฟุกเหมือนชื่อ มันมีแค่เจ็ดเกมมึงอย่าเพิ่งปาดดีไอ้ฟุกแล้วมึงก็แพ้
จานไก่จะได้เงินห้าหมื่นหรือเปล่านะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไปดักเจ็บมากทุกคนครับเมื่อกี้ฟุกมันเหลี่ยมนะไอ้ฟุกมันวิ่งอ้อม
ตึดึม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  พี่ทีมรู้จักห้องเชือดเปล่า
ไม่เคยดู
เดี๋ยวพาเดี๋ยวพามาห้องเชือดดีกว่า
อยู่ไหน
ไม่บอก
เอ้ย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  โอ้ย ไอ้ฟุก มึงเหลี่ยมมึงเหลี่ยมเหรอมึงเหลี่ยมเหรอ เอ้ย
แน่ตายแน่
เอ้ยกูกดไอวอลไม่ได้ เอ้ย ไอวอลไม่ได้
ไหวละ
ชิบหายแล้วกู ไอ้ กูกดไอวอลไม่ติด
จานไก่ เอาหนึ่งห้านะหนึ่งห้านะ
ทุกคนผมกดไอวอลไม่ได้ครับมันโกงผมครับ มันต้องแอบมาปรับอะไรคอมกูได้เลย
โอ้ไม่ครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับเกินเล่นเองก็โทษน้องนุ่งกันหมดอ่ะห้าหมื่นนะห้าหมื่นนะ
เนี่ย ห้าหมื่นอะไร
เอ้ยอย่าเกรียนเกี่ยว
โอ้โหผมโดนเหลี่ยมอ่ะทุกคนผมตั้งไอวอลไม่ได้อะครับคือมันมันกดไอวอลกว่ามันจะขึ้นอ่ะมันช้า
เฮ้ย เอ้ย
มึงอีขี้ขี้อะไรกูไม่ไหวละกูยอมเสียห้าหมื่นกูขอยิงมึงหน่อยมา
นั่ง นั่งทำอะไรตรงนั้นหรอ
มึงอยู่ไหน
อยู่นี่ไง
โอ้ยังแหลกอ่ะ โอ้ยแหลกชิบหาย เอ้ยกูตายวอลไม่ติดอีกแล้ว
เออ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  เอาเหลือเกมเดียวนะ
ไอ้ก้อน กูต้องพึ่งมึงอะไร มานี่ดิ กูตบไอ้เหี้ยนี่ดิไม่ไหวละ มันเหลี่ยมพี่ว่ะ
อะกิ้ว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 
กูกด คือผมกดไอวอลไม่ติดเว้ยแล้วแล้วดูมันมันบัฟมันบัฟไม่ไหวอ่ะมันมันมันอ่ะเอาชนะมันดิ
อะกิ้วกิ้วกิ้วเสียห้าหมื่นเด้อเฮ้ย
ถ้ากูชนะเอาสามหมื่นพอกูมันเหลี่ยม
ไปทำอะไรตรงนั่งทำอะไรตรงนั้นอะเห็นนะเว้ย เฮ้ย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 โกงนะเฮ้ยมีการแอบมองนะเฮ้ยเฮ้ยวงวง
ตายไม่มีหรอก
วงไอ้เหี้ยวงวงวง โอ้
ชนะ
ตายวงเฉย
โอ้ ก็เหมือนพี่อะครับสามเกมอะครับก็เหมือนจานไก่อะจานไก่ไม่มาเล่นเองวะจานไก่อะจานไก่ไม่มาเล่นเองอะ
เฮ้ย เออเขาเป็นลูกศิษย์กันเลย
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมฝึก
อาลูกศิษย์เล่นเหมือนกันนะ
เฮ้ยวงไม่ยวงอีกแล้ว โอ้ยใครสร้างแบบนี้วะแม่งโคตรไก่เลยแม่งเอ้ย อยู่บนหัวกูวะ
โอ้ยเหี้ยเหี้ย
อ่าโอเค
ยาก่อน ผมยาหนีก่อน
ตายตาย
เออโอ้โห
Nope.
พี่ก็อยู่ฝั่งขวาเว้ย ได้ยินเสียงแล้วพี่ก็อยู่ฝั่งขวาเลยเราไป
ไอ้เหี้ยกูไม่เหลี่ยมไอ้เหี้ยใช้กระโดดสูงอยู่นอกแบบไว้
เอ้าแตกแล้วเหรอ
โอ้ย ผมว่าไม่ใช่อะทุกคนมันโกงแน่นอนครับ
เออ โกงไหมเนี่ย
อะไรอ่ะเป็นคนสร้างแบบเองร้องผมโกงงงไอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ยทุกคนดูมันดี
ห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นมา
โอ้โหถ่วง ไอ้เหี้ย
โกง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 
ร้องโกง
เฮ้ยพี่พี่ขอผ่อนได้ป่ะ
เอาเอาไปซื้อของครับ
พี่ พี่พี่ขอผ่อนด้วย ไอ้เหี้ยเอ้ย
โคตรหวั่นอ่ะพี่ทีมโดนวงพวกไปสี่รอบ
กูจะหัวเราะอะไรวะเฮ้ยมันใช่เรื่องหัวเราะ
โอนมาโอนมาเฮ้ยอยู่ดีๆเขาก็ได้ตังค์อ่ะ
บัญชีนี้ใช่ไหมที่เคยโอนใช่ไหม
เฮ้ยมาดิมาดิ
อันนี้ไหมไอ้บัญชีพวกฟลิปนี่ใช่ปะ
ไหน
เนี่ยเนี่ยนี่นะห้าหมื่นนะ
ใช่ เอาเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยโอนจริง
ไปโอนไปรวยมาจากไหนวะเอาจริงนะ
ผมโอนแล้วนะทุกคนนี่นะครับผมโอนแล้วนะครับ
พี่แพ้
โอนแล้วนะไอ้เหี้ยห้าหมื่น
บอกว่าอะไรอ่ะ
เดี๋ยวกูจะเอามาคืนเดี๋ยวตาหน้าจับคู่เลย
ผมไม่ เดี๋ยวผมพูดกับไอ้ทีมอ่ะ
เอาไอ้ดีมอยู่กับมัน
ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวมึงอยู่กับกู มึงเอาคู่หูมึงมาคนละห้าหมื่นกูจะเอาทุนคืน
ใคร ใครอยากเห็นจารทีมเสียตังค์อีกคอมเมนต์เลย
ต้องเตะ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปปรับแมปก่อนดิยังแมปมันเยอะใหญ่ไหม
คอมเมนต์เลย
โอเคทุกคนครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะทุกคนนะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามน้องๆผมด้วยนะทุกคนนะครับ พี เอส to พี เอฟ เอฟ ใช่ไหม
ครับผมครับ
แล้วก็ Insania Channel นะทุกคนนะครับเราวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย
เอาตามแมนใหม่แป๊บ
ไอ้แพ้เฉย